สวัสดีค่ะ ดิฉันนางพัฒนิสสวยงามผู้อำนวยการโรงเรียนวัดโตนดด้วน วันนี้วันศุกร์ที่ สอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ได้รับมอบหมายจากท่านผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาสงขลาเขตหนึ่ง ท่านดรประสิทธิ์หนูกุ้ง ให้ดำเนินงานเกี่ยวกับงานประชาสัมพันธ์โรงเรียนโดยผ่าน YouTube หรือช่องทางสื่อโซเชียลต่างๆ สำหรับวันนี้ก็จะนำเสนอในกิจกรรมที่โรงเรียนได้ดำเนินการ มาชมกันเลยนะคะ
เย็นจังสองคนเลยลูกแอนฝั่งนี้คนหนึ่งมาสวัสดีครับ สวัสดีครับ
แบบนั้นเลย
สัญลักษณ์ของความเป็นไทย เราจงร่วมใจยืนตรงเคารพธงชาติ ด้วยความภาคภูมิใจในเอกราช และความเสียสละของบรรพบุรุษไทย